เป็นร้านกาแฟที่แบบได้ยศมาก
เค้กเยอะมาก10 ล้านเค้ก
ดีดีอร่อยทุกอย่างเลยอ่ะพี่หอวังชิมจะเอาอิ่มเลยเหรอ หยุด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 พออย่าน่าเกลียด วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านกาแฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ไม่ได้ยิ่งใหญ่แค่ร้าน แต่ยิ่งใหญ่กับการลงทุนทำ
150 ล้านในการทำร้านกาแฟนี้ชื่อว่าดาวินลานจอดรถใหญ่เหมือนสวนอาหารเขาบอกอ๋อเดี๋ยวเฟส2อ่ะเขาจะมีโครงการเปิดสวนอาหารและมีห้องประชุมเขาก็เลยต้องทำที่จอดรถไว้เผื่อก่อน
แรง คือตอนเราเดินเข้ามาปุ๊บอะคือแกมันแรงเกิน
ร้านเนี่ยทำไมถึงชื่อดาวิน
ดาวินชีโค้ดปะ
ใช่อันนั้นด้วยหนึ่งแต่สองคือลูกของเจ้าของที่เป็นหุ้นส่วนใหญ่ที่เนี่ยชื่อว่าดาวินเขาก็เลยเหมือนแบบว่าอยากทำร้านกาแฟแบบว่าตามชื่อลูกอะไรแบบนี้
อุ้ย เอาไม่ใช่หรอ ถ้าเรามีเงิน
เราจะ
ทำชื่อลูกเหมือนกัน
ลูกจะชื่ออะไรพูดสิ
ดาวิน ดาวิน
ก๊อปเลยเหรอได้เหรอ
จบนอกจากกาแฟที่มันคือเวอร์วังแล้วพี่คริสคนที่มาเตรียมชุดมาเวอร์วังยิ่งกว่า
ทุกคนต้องมาถ่ายรูปอยู่แล้วค่ะยุคนี้เอาชุดมา4ชุดฉันก็หามุมได้
มองไปข้างนอกอ่ะคือทุกมุมไม่มีอันไหนว่างเลยแล้วเราก็คืออยากถ่ายบ้างแต่ก็คือต้องรอคิวนิดนึงไป
เอามุมไหนบ้างได้บ้าง
ฉันเห็นคนข้างนอกเราก็ต้องก๊อปปี้คนข้างนอกไหมเพราะว่าเขาอาจจะเคยมาแล้ว
เอาอย่างนี้เราอะเดินดูรอบๆร้านก่อนแล้วเจอกันตอนเย็นเลยเพราะกว้างมาก เค้กเขามากมายเลือกเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นพวกแก๊งทาร์ต strawberry tart blueberry tart mango tart mixed fruit น่าจะหมดแล้ว mixed fruit น่าจะขายดีนะท่าทางเค้กเยอะมาก10 ล้านเค้กครัวซองเลิศมากอ่ะชิ้นใหญ่แบบใหญ่โคตร
เธอ cinnamon roll เขาก็น่ากินดูสิเป็นร้านกาแฟที่แบบได้ยศมากฉันเข้าใจแล้วทำไมเธอขนเสื้อผ้ากันมา 4-5 ชุดเพื่อมาเปลี่ยนและแต่งและถ่าย
จะได้ดูเป็นแบบว่าเราไม่ได้อยู่เมืองไทย
อะไรแบบนี้
คนที่ชอบกาแฟน่าจะแบบชอบสิ่งนี้เพราะว่าได้เห็นการทำกาแฟจริงๆอะ
พอเราไปดูอาหารกันดีกว่าค่ะทางร้านเขาเตรียมไว้ให้อาหารที่คนสั่งเยอะอาหารที่เป็น signature เนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันที่โต๊ะเราเนาะเพราะตอนนี้เราลูกเมียน้อยเนาะเราได้นั่งแบบว่าโต๊ะที่เป็นบาร์มันเต็มหมดแล้วค่ะอันนี้เป็น avocado toast ปกติ avocado toast เนี่ยเวลาทานอ่ะมันก็จะเป็นขนมปังแล้วก็เอาอะวคาโดมาไว้ข้างบนส่วนมากถ้ากินไม่ทันนะขนมปังมันก็จะแบบว่านิ่มๆเปียกๆซึ่งอันเนี้ยคุณว่าดีมากเลยเขา toast มาให้เสร็จแล้วเขาก็แยกอะวคาโดมาให้แบบนี้เธอก็สามารถใส่ขนมปังก็ค่อยๆกินขนมปังก็ยังคงกรอบอันนี้เป็นทูน่าอะโวคาโดสลัดมียศสูงส่งมากแล้วก็ทูน่าเขาให้เยอะมาก
ตัวนี้เป็น signature ของร้านเราครับ ชื่อว่า Darwin Galaxy ครับ มีความเปรี้ยวจากตัว mixed berry แล้วก็เป็นตัว cherry blossom ครับคุณลูกค้า ส่วนตัวนี้จะเป็น cold brew ที่ทำมาจากเมล็ดเยเมนครับจะออกไปทางแนว dark chocolate แล้วก็คาราเมล nutty ครับ
เขามี glitter จริงๆอ่ะเขามีเพชรจริงๆข้างใน
น้ำแข็งเหมือนเขาแช่แล้วใส่ดอกไม้หรือผลไม้เข้าไปอ่ะป่ะ
อร่อย อร่อยสดชื่น พลอยห่อ
ตลอดไปไม่เคยไม่หกค่ะ
ต่อมา signature ของเขาเสิร์ฟ fish and chips แบบให้มันสะใจไปเลย ใหญ่มาก ใครบอกว่าไม่อิ่มไม่ได้นะ เราลองดูค่ะ สิ่งแรกทูน่าอะโวคาโดสลัด
อ่ะโอ้ยเฮ้ย โหเอาดิ
ขออภัยขออภัยขออภัย
เสื้อก็ต้องกิน
มีมะม่วง มีกีวี มีอะโวคาโด และทูน่าหนึ่งคำไปเลยค่ะ อร่อยมาก เขาใช้น้ำมันทรัฟเฟิลด้วยอ่ะ
อย่างนั้นพลอยกินอันนี้ละกัน อร่อยมาก อร่อยชอบอันนี้เลย
ดีดีดี
คนที่มากับแฟนอะต้องเรียนรู้นะการถ่ายรูปอะมันต้องแย่งชิงกับคนอีกล้านคนที่ให้มุมไม่เหมือนกันผู้ชายต้องถ่ายรูปให้ได้นะไม่งั้นโดนเมียด่านะบอกก่อนอย่ามาวันอาทิตย์นะแนะนำมาวันธรรมดาถ้าอยากถ่ายรูปแบบสะใจ
พอต้อง กินแบบ mango อะไรเงี้ยทั้งคำไปเลยอร่อยมากมันมี
ใจเย็นแม่มันต้องตักทีละอย่างกูทำของหกไม่ไหว เป็นแซ่บีๆไม่ได้เป็นฝออะไรขนาดนั้นนะมันเป็นแซ่บๆสไตล์คนไทยชอบ
ด เป็นแซ่บๆ ใช่ มันไม่ใช่คาเฟ่ธรรมดานะกาแฟเขาอร่อยเขามี 5 เครื่องเท่านั้นในประเทศไทยเครื่องที่เขาใช้เนี่ยมันคือสุดยอดบางเครื่องนี่เป็นล้านเลยนะ
ใช่ว่า คริส แปลว่าอันเนี้ยมันเป็นคาเฟ่ and restaurant ไหมอะ
อาหารอร่อยบรรยากาศดีขออนุญาตลอง
ใช่ไหม
Fish and Chip ค่ะ เธออร่อยอร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ ที่นี่คือ Coffee Shop and Restaurant slash Bar ค่ะ เปิด 6 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนให้มันรู้ไป
ทุกอย่าง
ยังไม่ได้กิน
ก็อยู่
signature นะ เก็บทองไว้ด้วย
นี่ยังไม่ signature อีกเหรอ อร่อยมากไม่ไหวแล้วนะ
ร้านกาแฟมันต้องขนม
จริงด้วย คริสหอวังชิมจะเอาอิ่มเลยเหรอ แก้วแรก
ตัวนี้เป็น signature ของร้าน Davin Cafe นะครับ ชื่อเมนูว่า Night of Chocolate จะเป็นตัว milk ทีรามิสุครับผม
เหมือนทารามิสุแต่ว่าแบบว่าเป็นแบบเหลว โกโก้ทารามิสุใช่เลยถูกต้อง
ตัว Coffee Signature ของร้าน Davin Cafe ตัวที่ 2 ครับผม ตัวนี้จะชื่อว่าตัว Touch of Autumn ครับคุณลูกค้า ตัวนี้จะเป็นตัวส้มแมลลินเชื่อม แล้วก็จะเป็นตัว Coffee ของเราจะเป็นตัวดาวิน Number 2 ครับคุณลูกค้า ตัวกาแฟของเขาจะออกเป็นแนวโทน dark chocolate โกโก้ nutty แล้วก็ butter ครับคุณลูกค้า
คุณเบเกอรี่มาแล้วชื่ออะไรคะ
ฟ้าใสค่ะ
คุณฟ้าใส
น้องปลาไข่ไอ้ตั้มปลาไข่
น่ารักมาก
อยากเกิดเป็นเด็กสมัยนี้
อ่ะ ชื่อปลาไข่ปลาอะไรใดๆ
ชื่ออะไรดีกูชื่ออะไรดี
หอยเม่นอะไรอย่างงี้ไหมพลอยอ่ะ
แปลกๆหอยเม่นแปลก
ใส่เอียมชื่อใส่เอียม
เออ
ๆใส่เอี๊ยมแปลกๆเลย
ตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวทีรามิสุค่ะ กาแฟนะคะก็จะเชื่อมกับตัว Lady Finger นะคะ เป็นตัว signature ของทางร้านเลยนะคะ
ค่ะ
ไม่อยากชิมเพราะอะไรป่ะเป็นคนทำทุกอย่างเละเทะ เนี่ยเห็นไหมเร็วๆ
มันเป็นยังไงสิเป็นยังไง
อร่อยค่ะ
ตัวนี้จะเป็นOreo Blueberry Cheese Pie ค่ะ
หยุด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 พออย่านะเกลียด Oreo คือพายด้านล่าง และอันนี้ก็คือชีสแบบว่ามีความปั่นบลูเบอรี่เข้าไป
ที่คิดอ่ะคือของอร่อยไม่ให้น้องกิน
ไม่ใช่มันจะกินแต่หน้า มันจะกินแต่บลูเบอรี่ มันไม่ได้จะกินทั้งอัน นิสัย
ตัวนี้จะเป็น crème brûlée ค่ะ ข้างในค่ะจะเป็นคล้ายๆคัสตาร์ดครีม ด้านบนก็จะโรยด้วยน้ำตาลค่ะ แล้วก็ burn ด้วย toast
ส้มส้มน้องส้ม มันจะมีความมะพร้าวมะพร้าวด้วยเพราะทำในมะพร้าว
เป็นมะพร้าวอ่อนค่ะ ตัวสุดท้ายจะเป็นตัว fresh fruit croissant ค่ะ ครัวซองข้างในจะมีไส้ pastry cream ค่ะ เป็นครีมวานิลา on top ด้วยเป็นผลไม้สดค่ะ
มันโดดเด่นมากเพราะว่าครัวซองสวยมาก
อันนี้เป็น signature ของร้านเลย
ใช่ค่ะ ขายดีค่ะ
รสปะเริ่มครัวซองอะสำหรับของหวานถ้ามันแบบกรอบมากเกินไปอะมันก็จะไปทำลายความอร่อยของครีมของผลไม้ของอะไรใดๆ อันเนี้ยน่าจะตั้งใจทำให้เป็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เราจะมีการ warm ด้วยค่ะ เพื่อให้กรอบนอกนุ่มใน แล้วก็ข้างในเราก็จะไม่ให้ร้อน ไม่งั้นครีมมันจะละลาย
โอเค ขอบคุณมากค่ะน้องมะไข่
เขาเกิดก่อน
ฟ้าใส
เราได้ยินเป็นปลาไข่กันหมดเลย แล้วทำไมไม่แก้ตั้งแต่แรกนะ
เธอกด Google Map กดคำว่าดาวิน DAVIN Cafe จบ
มีป้ายตั้งแต่ตรงถนนข้างนอกก่อนเข้าซอย
เข้ามาในซอยปุ๊บเธอก็จะนึกว่าแบบ เฮ้ย เอ็มโพเรียมมาสร้างตรงนี้ไม่ใช่ คือ Davin Cafe ใหญ่เท่านั้น